ดีจ้าวันนี้มาฮักหน่อไม้ก็คุณนายเมเด้อจ้า
สวัสดีเจ้อพี่น้องจ้า <laughs> มื้อนี้มาหักหน่อไม้อีกแล้วจ้ะหน่อไม้นอกกอคือเก่าแหละจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่นี่นี่เหยียบนะคะเธอน่ะ นี่
โอ้ยหลายจังแต่นี่
อืม
คือหลายแต่นี่
หน่อไม้นอกกอหักช้าๆเธอจ๋า อืมเอากองมานี่ กองไว้
หลายเนาะ
อืม อืม อืม
หลายมากเลยน่ะเยอะเยอะมากเลย โอ้
นี่นี่นี่หักช้าๆ นี่ไงสองอันนึง หน่อไม้เพิ่นตัดทิ่มแล้วพี่น้องจ้าตัดแล้วเพิ่นเอาออกอืม
ถึงเนาะ นี่อันนี้ยิงจะใหญ่ค่ะนี่อันนี้ยิงใหญ่ค่ะ
อืม
อันนี้ยิงแต่อันใหญ่ค่ะ
ไป อืม มากับหมู่คือเก่าพี่น้องจ้าพากันมาหักหน่อไม้ไปต้มเพิ่น
เขาตัดเนาะ
เพิ่นตัด มาเด้อพี่น้องมาหักหน่อไม้นอกก่อนน้ำกันอีกเอากองมาหันเธอ อืม หักหน่อไม้นอกกอ อืม
เอาแบบใหญ่ๆเลยเนาะ
บ่เห็นหดหน้าบัดนี้
เนี่ยมันหลายอยู่เนาะ
อืม
นี่
อืม เด้อพี่น้องหักหน่อไม้น้ำกันจ้า
เพื่อน
อืม
นี่ดู
อืม
อย่า
อืมหน่อไม้นอก
อย่าทายตูดฉันเด้ออย่าทายตูด
กอ บ่ เว้าไปตะพื้ตะพื้
ดู
หันหน้ามาเบิ่งนี่ผู้สาว
โอ้ยเห็นหน่อไม้เราไม่อยากดูบ่
แดดแดดพี่น้องจ้า แดดคักแดดแน่
หลายคักเนาะ
แดดร้อนมากๆเลย เฮ้อเจ็บมือ
หลายคักแท้เธอ นั่น
นี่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 เดี๋ยว หน่อไม้นอกกอ มาหักอีกป่าหนึ่งนี่นี่พี่น้องจ้า มาเด้อพี่น้องมาเอาหน่อไม้ อืม อืม นี่ อย่าหักไว้หลายหั่นดอกให้มัน
หลายหลายเนาะ นี่ข้างในอีกก็หลายแท้แม่ แม่
นี่นี่นี่มาพี่พี่พี่
มีอะไรจะบอกแม่
จะ
แม่ เอาทิ้งไว้นั่นเด้อ
อืม
แต่ฉันรู้ว่านักนัก
เออกะสร้าง
ไม่ต้องเอาเนาะ
บ่บ่บ่
เอาถ่าย นี่คือหลายแท้เพื่อน หลายเนาะ
อืม
มันออกมาทุก ทุกตรงเลยนี่
นี่
มันออกทุกอย่างเลยเนาะมันออกทุกที่เลยนี่
มันออกหน่อไม้นอกก่อก็ออกสิล่ะนี่ หุ่นหุ่นนอนหนึ่งหุ่นหุ่นนอนหนึ่ง
โอ้ยหลายแท้เฮ้ย
เดี๋ยวถึงแง่งใส่กัน เดี๋ยวบ่เห็นหดมือคนหัก
โอ้ยหลายคักแท้เฮ้ย หลายคักแท้
อืม
หลายเยอะมากเลยน่ะ
อืมคุณนะ
น่ะ
หักต่ำๆในสะดอกเจ้าของหักสูงมันก็ได้แต่ยอดมันล่ะ
นี่โอ้ฉันต้องเรียนรู้อีกเนาะ
นี่ต้องหักต่ำๆพี่
หักแบบไหน
เสียหักต่ำๆสิน่ะเห็นบ่นี่
โอเค
อืม
หักต่ำๆแบบนี้เนาะ
อืมจับมือต่ำๆลง
นี่จับอย่างนี้แล้วก็หักนี่นี่
นี่เห็นบ่นี่ น่ะ
โอเคจ้ะ
อืม
ทำไมมันหลาย
เอามากองใส่บงเดียวกันไว้
เพื่อนทำไมมันหลายแท้ หลายเนาะ แต่อันอันน้อยๆเองไม่เอาเอาแต่อันที่ว่ามัน นะ
เหลือสองอันนึง
นะ
นี่เทียมขาเจ้าของ
เอานี่จ้ะ หลายเนาะ
นี่นอหนึ่ง
เอาได้อีก เอาได้เนาะแบบนี้เองเอาแต่ข้างบนมัน นี่ข้างล่างหลายหลายเพื่อนเพื่อนทุกดูบ้านดูดูดู
หืม เออหน่อไม้นอกก่อนมันออกหลาย ช่วงนี้มันออกหลายมันแดด อ่อนซ่อนบ่
โอ้ย หลายแท้ หลายคักแท้นี่
อืม หลายคักพี่น้องจ้าป้านี่ออกคักออกแน่นเอาหักดีๆ
อืมฮะ แล้วก็เอาตรงที่ว่า ด้วยถุงมือเห็นหน่อไม้นะถุงมือขาดเลยนะ
มึง มึงก็นั่งหักได้มึงก็โกงโกะคักเนี่ย
โอ้ย หลายคัก
คุณนายน้องไม่เคยเห็นหน่อไม้หลายคัก
เฮ้ย เฮ้ย นั่น ถุงมือขาดเลยไหม
อืม
หลายเนาะ
ขาดก็ขาดโลดถุงมือซื่อๆ อืม
นี่นี่อันนี้เองเอาได้เนาะ
เออ
จ้ะเอา
หักต่ำๆ
เออ ไม่ใช่อันต่ำๆเราคิดว่ามันแข็งไงเราเลยเอาแต่หัวมัน
อืม
หัวมันกินไม่ได้นี่
กินได้แล้วมันอ่อน
ข้างบนมันกินได้ไหมนี่ นี่
อือหือ
เวลาเราหักไปแบบนี้อันข้างบนเรากินได้ไหมไอ้ไอ้นี่ มันก็จ้าหลายแท้เฮ้ยเกิดมาไม่เคยจะเคยเห็น
อือ เอา
นี่ดู เพื่อน
หือ
ดู นี่
เดี๋ยว
หลายค่ะเพื่อน
หักลงสิจับมันสิ
จับอย่างงี้ แล้วก็ดันไปข้างหน้าใช่ไหม
หักลงอืม
ไม้กอด
อืม
ขึ้นหลายแต่เฮ้ยเฮ้ยพอดีพอใดพอเป็นไก่พอจีเนาะ ขึ้นหลายแต่
<laughs> คุณเบิ่งสิท้ายทั้งหน้า
ว้า เธอคือเจ็บ หาผัก
อืม
ได้เลยเนาะ ป๊าดตั้งแต่มารู้จากคุณนายเมนี่ ไม่ต้องซื้อผักกินเยอะ ปกติเยอรมันตอนนี้นะที่บอกให้ตาแจ้ง
อืม
ทุกอย่างแพงนะจ๊ะ ถ้าพูดตามเนื้อผ้า ถ้าเราหาผักกินเองได้ชีวิตเราก็ต้องดี
อืม
เรื่องจริง นี่ก็ไปเห็นอีกเนี่ยนี่นี่ที่เขา
โอ้ยเหยียบเนาะโอ้ยมันอยู่ในป่าพี่ คุณมันอยู่น้ำป่าคุณพี่น้องจ๋าออกคักออกแน่ มื้อนี้ปล่อยให้คุณนายน้องเว้าผู้เดียวมื้อนี้
ฮะ
เดี๋ยวนี้เฮายังบ่ได้ไปถ่ายรูปเจ้าของเป็นฮักเอาเบิดแล้ว
คือหลายเจ็บเพื่อน นี่ ดู
อืม
หลายแท้ นี่ หักออกไปข้างหน้านี่ นั่น
อืม
หลายคักนก
จนถุงมือขาด
นั่นเดียว เนี่ย มันคือหลายมันเวลามันออกเวลาแกออกเขาจะออกแบบนี้เลยใช่ไหม
อืม อืม
เหมือนนี่เห็นไหมล่ะ นี่ฉันเรียนรู้จากเธอ
โอ้ยเขาเหยียบเบิด อืม
พอเธอไม่เคยไม่เคยเอเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกว่าไม่เคยอะไรนะไม่เคย เสียดายความรู้อ่ะ น้องเอ้ยตรงนี้มีอะไรเด้อป่ะ
อืม
โดยมาหากินด้วยตัวเอง ว้า พี่เท่า มันคือหลายแต่เฮ้ย นี่ ถุงมือขาดน่ะ ทำได้ยิ่งจะหลาย
บ่บ่
ไม่ไม่ต้อง
อืม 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 อืม
ที่อันนี้ด้วยเพื่อน
อืม
นี่จ้ะ
แล้วเบิ่งพี่น้องจ้า
นี่ หลายขนาดเลยน่ะ
ออกตามสายทางหน่อไม้
หัวเต็มเลยน่ะ
หน่อไม้นอก กอ ออกตามสายทางประเทศเยอรมันพุ่นเต็มไปเบิดแล้วพุ่น อืม สองเฒ่ามาลุยป่าหน่อไม้อีกแล้วมื้อนี้ อืม บู๊ยพี่นะ อืมบ่เอาดอกบ่ใหญ่ อืมมืดบ่อยากเว้ย อืม อืม เยอะแยะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามุมนี้กันเธอมาเอาพี่เร็วๆ มาเอานี่เร็วๆ พูดนะพี่น้องเอ้ย หากเพิ่นไปทางใดเพิ่นก็ออกไปทางนั้นเนาะ มาหักเอาป่าไม้นี่นี่พี่น้อง อืม ป่านี้แห่งอลังการคักนี่ อืม พุ่นแม่นเบิดพุ่นลงมาทางใต้พุ่น แม่นเบิด อืม บ่อึดบ่อยากพี่น้อง พุ่นน่ะป่าพุ่นหน่อไม้มันอยู่ทางพุ่นน่ะป่ามันอยู่ใต้พุ่นน่ะ หากเพิ่นมาฮอดพี่เนาะ หากเพิ่นมาฮอดได้ก็ออกไปทางนั้นพุ่นน่ะ เนี่ยพี่น้องแม่นเบิดนี่ โอ้ยหลายโพด อืม มาหักกับหมู่คือเก่าล่ะพี่น้องจ๋า อืม มากับเพื่อนสาวคือเก่า เขาตัดถิ่มพุ่นน่ะหลายโพดพุ่น อึดบ่อยากพี่น้อง อืม มาเด้อพี่น้องมาไปแกงจ้ะมาหักหน่อไม้อีกแล้วมื้อนี้ก็เด้ มื้อวานก็หักมื้อนี้ก็หักสองมื้อแล้วเด้ อืม นี่เธอ <laughs> อืม หลายคักพี่น้องจ๋าวะ ว่าจะค้ำสิหักเบิ่งคุณนายด้วยหุ่นบาทที่นี่ <laughs> เฮ็ดให้มันได้ยาว นี่ นี่ เดี๋ยวหาเบิ่งข้างนี้ก่อนพี่น้องจ๋า อืมข้างข้างนี่ ข้างหนทางมันสิออกยาวไปเลยนี่ อืม เฮาบ่มาหากินเพิ่นก็ตัดถิ่มคือเก่าล่ะพี่น้อง อืม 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 ออกตามข้างทาง อืม สดๆเลยพี่น้องจ๋า อืม มาเด้อพี่น้องหักหน่อไม้ข้างทางนำกันอีกจ้า อืม หักหน่อไม้พี่น้องจ๋า อืม ออกยังบ่ยาวอยู่อืม มาเด้อพี่น้องมาหักหน่อไม้นอกกอน้ำกันอีกจ้ะ บ่เว้าบ่ปากหักอย่างเดียวพี่น้องจ๋า <laughs> อืม โอ้หกเศร้าหยา อืม เศร้ายุงเศร้าหญ้าอยู่ใน ป่า หกคักหกเนี่ย อืม อืม นอสั่นๆ มันออกบ่ทันได้ยาวเที่ยพี่น้องจ๋า อืม หมุนเขาในป่าพี่น้อง มันกำลังออก ออกยายไปพูน อืม ที่ป่ามันหลายโพด มันสั่นอยู่ มันสั่นๆอยู่ เด้อพี่น้อง เอาหน่อไม้ไปแกง มาเคลียร์หานำกันอีก อืม อืมป้านี่แหละนี่ ป้าคนละเหยียบลั่น เสียดายแท้จริงพี่น้องจ๋า ก็เหยียบเพิ่น อืม คุณนะ อยู่ในป่านี่ไหมคุณ น่ะพี่น้องเห็นบ่คุณนะ มันเคลียร์แห้งพอโอ้ย อืม อืม มันเคลียร์แห้งพอพี่น้องจ๋า อืม อืม น่ะ อืม โอ้ยมาเคลียร์ขี้เก่า พ่อ น่ะ พี่น้องจ๋า อืม อืม เห็นบ่ล่ะ อืม โอ้ยพอได้กินอยู่ที่พี่น้องพุ่นนะ อืม อืม เคลียร์หานี่มีปลาหญ้านี่ปลาเคลียร์ใหม่นี่
นี่เดินเก็บผักมาแล้ว
<laughs> เก็บหน่อไม้แล้วแล้วเมื่อยเขากันสิย่างกลับบ้านพี่น้องจ้าบัดนี้บ่ยังบ่กลับดอกสิไปหาหม่องปอกหน่อไม้ว่าซั่นบัดที่นี้คุณนายน้องเมื่อย
เหนื่อย
<laughs> ยายเมลี่ก็เมื่อยบัดสองเฒ่า
จ้ะ
<laughs> สิไปหาหม่องนั่งปอกหน่อไม้ก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องจ้าเมื่อยคัก <laughs> เอาหิมะคุณนายหิมะหิมะ ย่านนี่ยังกล้องหั่นนะ
เหนื่อย
เหนื่อยบ่เอาเบิ่งดู <laughs> หิมะ
นี่ก็
พายถุงหน่อไม้
จ้ะโอเค
<laughs> เบิ่งเพื่อนสาวยางน้ำพายกับ <laughs> พายถุงหน่อไม้ <laughs> หนักกันหนัก <laughs> ม่วนอีกแล้วพี่น้องจ๋ามื้อนี้หักหน่อไม้นำกันสองเฒ่า <laughs> ได้มากก็สิปอกจักหน่อยกันพี่น้องจ๋าได้หลายเติบอยู่จ้ะสองเฒ่าหักหน่อไม้นำกันมื้อนี้จ้ะพี่น้อง <laughs> สิปอกก่อนจ้ะ
เพื่ออะไร
มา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 ปอกซ้อกัน
บอกแล้วเอ็งเอาเข้าบ้านคือเขาเข้ายังไงใช่ไหม
อืม ปอกหน่อไม้ก่อนพี่น้องจ๋า ปอกอยู่บ้านนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเปียกเพิ่นหลายเอาไปบ้านนะ มาปอกเขาแล้วแล้วมันยืนนั่งนั้นบ่เห็นดอกเพราะว่าเขาถ่ายตัวตรงนี้ไปยืนอยู่ฝั่งนั้นตัวเป็นอยู่ฝั่งมันบ่เห็นดอกขนาดหน่อไม้มันอยู่มุมนี้ เพราะว่าเขาถ่ายเอาตัวลงนี่เขาตัวนี้หน่อไม้บ่เห็นตัวดอกน่ะยืนอยู่หั่นน่ะทั้งข้างเอาตัวมือเดินมาตัวไปอยู่หั่น เออมันบ่เห็นดอกเห็นแต่หน่อไม้ล่ะบ่เห็นดอกหน้านะคุณนาย เออ ปอกนี่นะ นี่ อืมให้เห็นแต่นี้ ปอกเปลือกออก อันเปลือกมันหลายพี่น้องจ๋าก็สิปอกอันนะนี่ ปอกเอานี่แต่ไปต้มไปแกงไงว่ากันไปฮอดบ้าน มันก็หนักเนาะเธอเนาะ เด้อพี่น้องปอกหน่อไม้นอกกอน้ำกันจ้า ไปหักมาสองเท่า <coughs> กันไปหักหน่อไม้มานี่เลย ไปแกง ต้มก็ว่ากันไปเนาะเธอ บ่มีปากบ่ มิดซีรีอยู่บัดนี้บ่บ่บ่ปาก มีมีดดวงเดียวนึงเด้มีดเล่มเดียวนึง ตอบคำคอมเมนต์อันอัน เอฟ ซี กันเพิ่นว่าคือบ่เอาเสียมก้นเอาเนาะอันคลิปที่แล้วที่ว่าลงนะพี่น้องอันเสียมบ่มีเด้อพี่น้องอยู่เยอรมันน่ะหาซื้อเสียมบ่ได้จ้ะ บ่มีอืม บ่มีเสียม ก็เลยเอามีดก้นเอาขุดเอาพี่น้องจ้ะ อืม คลิปก่อนเพิ่นว่าไล่หูไล่ตา <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องลางเที่ยก็ มือสั่นสั่นมือก็ยังบ่อยู่โตอยู่จ้ะ อืม มือก็ยังบ่อยู่หม้องหม้องเก่า <laughs> Melly Happy <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆใครอยู่พี่น้องหน่อไม้นี่ปอกง่ายง่ายนี่จ้ะเพิ่นไอ้บ่แข็งเนาะอ่อนๆนี่ เธอออกดีๆนะเปียกมันอย่ามันหัก อืม คุณนายน้องเพิ่นบ่ย้านเห็นหน้าอืมก็นึกว่า อืม เปียกเพิ่นหลายเด้ เปียกเพิ่นหลายหลาย เว้ยหักเบิดละปอกจั่งใดบุหั่นคันปอกบ่เป็นอย่าสู่ปอกเถาะ เป็นแต่เฮ็ดงานนั่นล่ะปอกหน่อไม้บ่เป็น เห็นบ่พี่น้อง เบียงแรงยังอยู่
อันนี้เป็นไหม
โอ้ยเอาออกเบิดอันอ่อนๆน่ะ สิกินหยังมันล่ะเธอหล่อนคักหล่อนแน่ สิกินหยังล่ะอีเท้า อืมเบิ่งสินะเห็นบ่นี่
ฮะ
เจ้าของเอาออกจนเกลี้ยงเพิ่นนั่นเฮ็ดหยังบ่เป็นเด้อนี่คุณนายโคราชนี่ บ่คือนั่น เมลีนสาวอุดรเด้
เราทำยังไง
นี่นี่เห็นบ่นี่นี่ นี่นี่เด้ ถ้าปอกบ่เป็นก็บ่ต้องปอก
อยากช่วย
ขอบคุณ นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่ ตัวกระปอกก็สิก็ได้นี่ตัวปอกแบบนี้ก็ได้นี่ตัวตัวบ่ต้องปอกออกจังสั้นนี่นี่ปอกจังซี่แล้วก็เอาปลายมันไว้
นี่ เอาทำอย่างงี้อันอันยาวๆทำไง
อืมแล้วเท่านี้
อันยาวๆ
เดี๋ยวเราสิตัดเองตัวกระปอกมาเดี๋ยวเราสิตัด อืม
โอเค
เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นดอกคุณนายอันโคราชนี่เฮ็ดเป็นแต่เฮ็ดงานนั่นแหละ เฮ็ดหาปอกหน่อไม้บ่เป็นอันก็เป็นแดงอันแข้งแงงซี่กล้องข่อย
อืม เป็นไหมนี่
อืม
เพื่อน
เออเอาไว้ให้เราสิตัดมา โอ้ยจนหักเบิดจะปอกจังไดบุนี่ เขาบอกให้ลอกกาบเพิ่นออกนี่ เฮ็ดบ่เป็นดอก นี่ ไทโคราชกับไทอุดร <laughs> อืมหน่อใหญ่ๆ ปุ่นน่ะหักออกเบิด อืม เด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุหม่องสุบอน หน่อไม้ไปแกง ทุบเป๊ะๆต้มๆแล้วก็แกงเลยนี่แซ่บคักนี่สดๆนี่ อืม เปียกเพิ่นหลายหลายเด้พี่น้องหน่อไม้อันนี้พุ่นน่ะคันบ่ปอกออกนี่ อืม
ฉันเรียน
อืม
ฉันเป็นนางเอก
พุ่นนางเอกว่าซั่น
ฉัน ฉันจะเรียน
นางเอกไง นางเอกเงยหน้ามาดูนางเอก <laughs> นางเอกอายกล้อง <laughs>
นี่ฉันทำได้
เอาออกจนเอาออกคักให้มันก็สิกินอีหยังล่ะอีแม่
โอ้ my god
อืม อืม
ฉันนั่งเขาย่อเหมือนเธอไม่ได้เลยนะ
ปวดขาบ่ นั่งโดนบ่ได้บ่
โอ้ย
ปอกมันแล้วก่อนพี่น้องเหลือน้อยๆนึง ออกหลายหลายพี่น้องจ้ามันแดดเนาะ
ทำไมเธอเก่งแท้
อันอันหน่อไม้น่ะมันแดดพี่น้องจ้าหน่อไม้เอ้ยมันแดดเพิ่นว่าอันหน่อไม้แดดเพิ่นว่าอันอากาศมันแดดมันอ้าวแล้วพี่น้องหน่อไม้เราออก ออกนำทางหลายพี่น้องจ้า ไปต้ม <laughs> ต้มไปแกงยังบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินพี่น้อง ปอกให้มันแล้ว เอาถิ่มไว้นำมันก็ได้ดอกมันเป็นนี่โลดเป็นปุ๋ยใส่ผักใส่หญ้า อืม
โอ้ นี่
อืม
เย็ด
เราเสียวตื่นหัก
ฉันได้อีกแล้ว ฉันเก่งมากกว่าเธออีกนะเมย์
มาหัดมาหัดให้คุณนายคุณนายน้องบอกหน่อไม้เก่งเก่งเก่งสุดยอด
พูดมา ดู
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้าคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามสองเถ่าเลยเด้อ <laughs> นี่สองเถ่า <laughs> สองเถ่าเพิ่น เถ่าโคราชอันนี้เถ่าโคราช <laughs> สาวนงคนโคราชเมลี่คนอุดรแล้วแล้วพี่น้องจ้าเอ้ยยังบ่แล้วปอกต่ออีกจักหน่อยก็สิแล้วแล้วพี่น้องจ้า ถ่ายรอบๆสู่เบิ่งจ้า อืมก็สิปอกจักหน่อยก็สิกลับบ้านแล้วพี่น้องเด้ปอกแล้วแล้วพี่น้องจ้าเลยได้ได้แกงนึงเลยนี่พี่น้องจ้า <laughs> แล้วเบิ่งคุณนายเนาะ <laughs> คุณนายน้องนางแล้วจวดขาลุกก็ขึ้นบ่ได้